สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ วันเวอร์
react เพลงของวง Day six นั่นเองนะคะเพิ่งปล่อยมาวันนี้เลย
Day six ใช่อันนี้เป็น Day six Even of Day นะจ๊ะ ก็คือมี
ใช่
สาม คน
ใช่เลยเห็นรูปปล่อยมาแล้วก็คือแบบว่ารอเหล่ามาก
รูปแบบใจกลัวนะ แล้วตอนนี้ก็คือ <laughs> เขาปล่อยตั้งนานแล้วนะแต่เราก็ต้องอดกลั้นคือแบบอย่าเข้าทวิตนะ
ๆเออ
เพราะถ้าเข้าทวิตทุกคนเราจะเจอสิ่งที่ทุกคนแบบพูดถึงอะเข้าใจใช่ป่ะแล้วก็แบบเข้าไม่ได้ต้องรีบออกมาก่อน <laughs> เออ
ใช่ใช่ เราจะโดน spoil นั่นแหละ โอเคชื่อเพลงว่า Light Right_Through_Me เนอะหรือชื่อเพลงใช่
ใช่แหละ คิดว่า คิดว่าเราคงไม่เบลอร์แบบตอน
ใช่
ทู พี เอ็ม
ใช่อันนั้นต้องขออภัยแฟนคลับ ทู พี เอ็ม ด้วยนะคะที่แบบว่าชื่อผิดเนาะโอเคไปเลยนะ
อ่ะ ไป
ไปชอบความ เอ็ม วี นะ
มันดูมีความเหมือนหนังอะเนาะ
เออ
축 처진 그 어깨 에
โอ้ยหล่อมากเว้ยพี่ยองเค
슬프다 써져 있길래 조심스레 괜찮냐 물어도 대답은 침묵뿐이에요. 힘이 들고 싶어 뭔짓을 해봐도 안 보이나 봐요. 눈앞에 있는데도 서서히 금이 가 깨질 것 같지만
อืม
โดดไม่ได้เลยหล่อมาก
그래도 난 버티고 있었죠. 이번만큼은 예상이 빗나가길. 그리도 간절히 원했는데
โอ้วอนพิว
왜 그냥 가라는 말 그대 한마디가 나를 뚫고 지나가요. 더 이상은 걷잡을 수 없이 널 향한 맘 작은 조각들로 부서지고 흩어져요. 여기가 내 사랑의 끝이네요. So I guess now I've got to go. 이렇게 떠나도 그대는
อืม
달라질 거 하나 없죠.
อืม
So I guess now there's no more us. 그대가 필요한 건 내가 아닌 거니까.
เป็นเพลงที่โคตรเจ็บปวดเลยอะ
그대가 미워 떠나려 해봐도 안 되더라고요. 눈앞에 있으니까 서서히 금이 깨질 걸 알아도 그래도 난 버티고 있었죠. 이번만큼은 예상이 빗나가길 그리도 간절히 원했는데 왜 그냥 가라는 말 그대 한마디가 나를 뚫고 지나가요. 더 이상은 걷잡을 수 없이 널 향한 맘 작은 조각들로 부서지고 흩어져요. 여기가 내 사랑의 끝이네요. 난 무너져 내리고 있는 이 순간에도 No, it's not easy to live for good. 그냥 가라는 말 그대 한마디가 나를 뚫 고 지 나 가요.
อยากจะซับน้ำตาให้แล้วกัน
อืม
더 이상은 걷잡을 수 없이 널 향한 맘 작은 조각들로 부서지고 흩어져요. 여기가 내 사랑의 끝이네요. So I guess now I've got to go. 이렇게 떠나도 그대는
อยากวิ่งเข้าไปกอดปอบเลย
달라 진 걸 알았죠.
อืม
So I guess now there's no more us.
โอ้ย โดน
그대 가 필요한 건 내가 아닌 거니까.
หล่อทุกคนเลย เอาจริงนะคือเพลงอะจบจบเร็วมากสำหรับเนี่ย
เออ
แล้วเพลงพอนะเว้ยเอาจริงที่เงียบอะคือตั้งใจอ่านความหมายเพลงมากเลยนะเมื่อกี้
อ่านซับกันอยู่
เอ
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะคือแบบอ่านซับเดี๋ยวดูผู้ชายอ่านซับเดี๋ยวดูผู้ชายก่อน
อ แต่เพลงดีอะชอบ
ฉันชอบที่ เอ็ม วี นี้คือได้เห็น
อืม
การแสดงของทุกคนด้วย
ใช่
เพราะว่ามันเป็นแบบเรื่องราวแล้วก็แบบทั้งสามคนได้แบบเล่น เอ็ม วี เองอะไรอย่างนี้
เห็นความร้องไห้ความดราม่าแบบว่าโอ้ดีมากความฮิวดี
เว้ยแต่วอนพิวแสดงดี มาก ต้องแบบให้นักแสดงนักแสดงกิมวอนพิวค่ะ
แต่ แต่ยองเคก็ร้องไห้ดีนะทุกคนแบบดีหมดเลย
ไม่แต่ทุกคนอ่ะก็คือเสิร์ฟมาได้ดีแต่หมายถึงว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเรารู้สึกว่าในส่วน
เออ
part ของวอนพิวอ่ะ
วอนพิว
ดูมีอารมณ์ของความแบบ
เศร้า
เออมากกว่าคนอื่นนิดนึง
อืม
ไม่คือหมายถึงว่าแบบอารมณ์อะเออแบบอารมณ์ที่ค่อนข้างหนักกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้
แบบหนักอ่ะเออ เหมือนโดนมาหนักกว่า
เออแบบว่าแบบอยู่ไม่ได้แล้วแบบดึงของอะไรอย่างงี
เออ ตอน้ตอนแบบที่ร้องอ่ะตอนจะจบอ่ะที่แบบ
ถ้าถ้าของยองเคนี่คือเหมือนเป็นผู้ชายที่แบบเก็บความรู้สึกอะเขาใจ feel ว่าแบบว่าไม่ไม่ได้แบบเปิดเผยออกมาแบบ
อืม เออ
ออกมาทั้งหมดอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบว่าก็ยังเก็บเหมือนนิ่งๆไม่เป็นอะไรแต่จริงๆก็คือแบบรู้สึกอะไรอย่างงี้
อืม สายที่บอกเลิกถอดแหวนแล้ววางไว้ตรงนั้นอะถ้าวันนี้เป็นยองเคนี่คงแบบอะไรนะ
เออนิ่งไปเลย
คือแบบโอ้โอ
ก็เหมือ้นเป็น character ที่แบบแตกต่างกันเนอะแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ในมุมของคนแบบอกหักแบบทั้งสามแบบอะไรเงี้ย
ใช
อัน่นี้ในความรู้สึกเรานะว่าแบบว่าเออมันแบบ ออกมาถ้าอย่างโดอุนก็คงดูเป็น
อืม
feel แบบว่า เหมือนคนงงๆอะเนาะไม่รู้จะเอายังไงต่ออะ
เออเอา
เออ
โดนบอกเลิกเหรอเอ๊ะยังไงนะ
เออแบบไปเดินหาแบบที่เห็นอะตอนฝนตกแบบไปเดินหรืออะไรเงี้ยเหมือนงงๆอยู่
เออ แต่ชอบชอบชอบท่อนฮุกอะที่แบบเข้าท่อนภาษาอังกฤษแล้วก็แบบ
เออเออใช่
อุ้ยดีอะงงแต่วงนี้ว่าไม่ได้เพลงเขาดีจริงๆค่ะ นะคะ
ใช่ค่ะ เพลงดีค่ะ
ใช่ไปช่วยกันปั่นวิวกันทุกคน
อ่าแล้วก็เอาเป็นว่าตอนวันนี้นะคะ เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย